ต่อค่ะ และดิฉันก็บอกว่าถ้าจะไม่รับบุญก็ไม่ต้องมาทำแบบนี้ ในความรู้สึกเราอะโกรธมันมากเลยนะคะ และทีเนี้ยวันแล้วก็หลับไปคืนถัดมามาฝันต่อค่ะ และทีเนี้ยได้ยินเสียงคนแก่ๆนะคะดิฉันว่าต้องเป็น อย่าให้บาปนะคะดิฉันว่าเป็นปู่แน่เลย เพราะดิฉันบอกเพราะก่อนตอนที่ดิฉันไปดิฉันบอกเขาว่าดิฉันจะสวดมนต์คาถาจักรพรรดิให้พวกท่านนะถ้าพวกท่านอยากได้บุญอะไรก็มารับเอานะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหรือว่า ดิฉันก็กล่าวตามที่ดิฉันรู้สึกอะค่ะดิฉันบอกว่าถ้าพวกท่านมีอะไรก็ คุยกับปู่ได้นะดิฉันจะพูดประมาณนี้ค่ะก็คือในความเชื่อของดิฉันนะคะถ้าใครไม่เชื่อก็ฟังเฉยๆเนาะคิดว่าฟังนิทาน แล้วทีเนี้ยคืนนั้นน่ะ ดิฉันน่ะยังโกรธไอ้ผีตัวนั้นอยู่แล้วทีเนี้ยคืนถัดมา ดิฉันได้ยินเสียงคนแก่ๆนะคะท่านพูดนะคะได้ยินเสียงชัดมากเลยท่านบอกดิฉันว่า ช่วยเท่าที่ช่วยได้ บางตนร้อย บางตนร้อยบางตนพัน ท่านพูดแค่นี้แหละค่ะ แต่ในจิตเราอะตอนที่เราฟังอะจิตเราน่ะรู้เลยค่ะว่าท่านหมายถึงอะไร ท่านบอกว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้บางตนร้อยบางตนพัน ก็คือหมายถึงว่า บางตนนะคะวิญญาณน่ะ มันคงติดอยู่ในใจดิฉันมั้งคะไอ้ผีตัวนั้นแหละ บางตนวิญญาณท่านคงจะบอกว่ามันอายุเป็นร้อยปี มันก็ไม่อยากได้บุญบางตนมันก็ติดภพภูมิมันนะคะมันไม่อยากได้บุญบางตนเป็นพัน ท่านบอกว่าบางตนเป็นพันก็คือเป็นพันปี บางตนท่านคงบอกว่า บางตนมันก็ไม่ใช่ว่าอยากจะได้บุญทุกตนทุกตนที่มันนั่นเพราะว่ามันอยู่จนร้อยปีจนพันปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือคงจะติดอยู่เป็นหัวหน้า บริวารผีไปแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าอะไรไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ในความที่ดิฉันแปลคำพูดของท่านนะคะว่าเพราะท่านบอกว่า เราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนั่นแหละบางตนก็ร้อยบางตนก็พันท่านก็พูดแบบนี้เนาะ ก็เลยว่าอ๋อ ท่านก็บอกเนาะท่านคงรู้ว่าเราติดใจไอ้ผีตรงนั้นนะคะที่แบบ ที่เราโมโหมันนะคะที่มันเหมือนจะพยายามทำร้ายเรา บางท่านอาจจะงงว่าทำไมเขาถึง เข้าตัวถึงตัวดิฉันได้ดิฉันไปนอนบ้านแม่ดิฉันไม่ได้ครอบวิมานตัวเองค่ะเพราะว่าบางคนจะบอกว่า ต่อเราสวดมนต์เนี่ยท่านจะดูแลเราอยู่แล้วแต่ว่าดิฉันน่ะจะครอบวิมานตัวเองพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเองทุกครั้งเลยที่ไปนอนที่แปลกๆเพราะว่าเหมือนเป็นการทำให้ดิฉันแบบมีความอุ่นใจอะค่ะว่าดิฉันครอบวิมานแล้วไม่มีอะไรมาแตะต้องตัวดิฉันได้เพราะว่า ก่อนนู้นนะคะดิฉันก็สวดคาถาจักรพรรดินี่แหละค่ะแต่ว่าดิฉันไม่ได้ครอบวิมานเขาอาจจะมาดึงแขนมาจับตัวมาดึงขาเรามาดึงผ้าห่มเราออกอะไรเงี้ยค่ะในความรู้สึกเหมือนผีอำอะค่ะเหมือนเคลิ้มเคลิ้มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยากได้บุญจากเราอยากให้เราขึ้นมาลุกขึ้นมาสวดมนต์แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ครอบก็จะเป็นกรณีแบบนี้ค่ะเข้ามาถึงตัวเราได้แล้วก็ ถ้าเป็นผีดีก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเป็นผีที่ไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนิสัยมันจะเป็นแบบเนี้ย ก็เลยบอกว่าถ้าครอบได้ถ้าบางท่านอยากจะครอบวิมานตัวเองเนี้ย ครอบครัวอะไรเนี้ย ก็เป็นการที่ทำให้เราสบายใจดิฉันก็ว่าน่าทำเหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่ที่ตัวเราเนาะอยู่ที่ตัวเราว่าเราทำแล้วเราสบายใจเรารู้สึกอุ่นใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะดิฉันก็เลยได้ข้อคิดได้ยินท่านสอนมาอีกว่านะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราช่วยได้ทุกตนทุกตัวบางตนมันก็ไม่ได้อยากจะได้อะไรแบบนั้นอยากจะได้บุญได้อะไรแบบนั้น ขนาดท่านยังพูดอย่างนี้เลยดิฉันก็เลย มาเล่าให้ท่านฟังเนาะว่า มันเป็นแบบนี้ค่ะเราไม่สามารถช่วยได้ทุกดวงวิญญาณทุกตนทุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกขยะวิญญาณบางทีมันก็ตั้งตัวอยู่นานเป็นพันปีเหมือนที่ท่านพูดมันก็คงจะ มีบริวารเยอะก็คงไม่อยากจะ เปลี่ยนภพภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันคิดเนาะค่ะ ก็วันนี้ ยาวและเดี๋ยววันหลังมาเล่าใหม่นะคะอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอาจจะไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่านะคะโอเคค่ะวันนี้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านจง สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานะคะอย่าทิ้งไปนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ